หลายคนผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ต้องอดสงสัยไม่ได้ว่ารถบรรทุกเขามาจอดทำอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้ทุกวันนะครับ ที่ท่านเห็นนี่นะครับ จอดเต็มยาวรอคิวขนาดเนี้ย นี่คือร้านยางรถบรรทุกนะครับ อยู่ที่ถนนมิตรภาพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ใครหันหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องสงสัยนะครับ แล้วทำไมเขาถึงอดใจรอคิวกันเยอะขนาดนี้นะครับ ต้องบอกว่าที่นี่ต้องมีอะไรดีแน่นอนนะครับ มีดีแน่นอนครับ ท่านมาแล้วท่านจะรู้แน่นอนนะครับ ว่าเราก็ต้องมีจุดดีของร้านเราเหมือนกันนะครับ ดีแบบไหน ท่านสงสัยก็เข้ามาดูได้นะครับ ผมต้องบอกว่าคิวตั้งแต่เช้านะครับ ยันค่ำ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าแล้วนะครับ คิวก็ยังเต็มอยู่ เราเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครับ ท่านดูนะครับว่าค่ำแล้ว คิวก็ไม่ได้ว่าจะลดน้อยหรือถอยลงเลยนะครับ ก็ยังเต็มอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตาร้านศรการยางของเรานะครับ คิวเยอะแค่ไหนก็อดใจรอ แต่ผมบอกว่ารวดเร็วทันใจแน่นอนครับ พนักงานของเราทำงานนะครับ เร็วแน่นอนนะครับ อันนี้ผมรับประกันเลย เราฝึกฝนแล้วก็เราจะเน้นย้ำตลอดในการทำงานพวกเราให้กระตือรือร้น ให้เต็มที่ให้ทันต่อความต้องการของลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ แล้วยางของเรานะครับ ผมบอกเลยว่าทุกท่านมาจะเอาเยอะแค่ไหน เรามีสต็อกให้แน่นอนนะครับ เพราะสต็อกในร้านไม่ต่ำกว่า 2,000 เส้นนะครับ ผมบอกว่าอยากได้แบบไหนสอบถามเข้ามาได้ รถท่านใช้ยังไงจะให้เหมาะนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าเรามีครบหมดทุกแบบทุกสไตล์ของยางนะครับ จะถูกจะแพงหรือว่าอะไรไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ เพราะว่าเราก็มั่นใจว่าเราขายถูก แต่เราอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดของประเทศไทยนะครับ แต่เราก็บอกว่าเราขายถูกนะครับ เพราะว่าราคามันเป็นแค่เพียงตัวเลขครับ ท่านอยากได้ก็สอบถามเข้ามาดูก่อน ถูกใจเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ไม่ซื้อก็ไม่ได้ว่ากันครับ เราขายด้วยความพึงพอใจระหว่างเรากับลูกค้านะครับ ถูกใจค่อยซื้อก็ได้ครับ ผมบริการเต็มที่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องดื่มอะไรเราก็ยังมีแจกเหมือนเดิมครับ ตลอดปีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม